สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาตามการโคจรของดวงดาวที่กระทบต่อดวงชะตาท่าน ในช่วงครึ่งเดือนนี้กันค่ะว่าจะส่งผลอย่างไรกันบ้าง และคลิปนี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และท่านที่มีเวลาเกิดได้มีการผูกลัคนาไว้แล้ว อย่าลืมนำตำแหน่งดาวตั้งรับมาพยากรณ์ร่วมด้วยนะคะ หากตำแหน่งดาวสุภเคราะห์ที่มาให้คุณ และในดาวบุพกรรมเดิมที่ท่านเคยผูกลัคนาไว้แล้ว มีตำแหน่งดาวร้ายที่มาเล็งกัน หรือว่ามาทับกัน ความเป็นสุภเคราะห์ของดาวดวงนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปค่ะ หรือว่าอาจจะเกิดผลสำเร็จช้าลงกว่าบุคคลอื่นนั่นเองค่ะ และท่านที่สนใจที่จะผูกลัคนาสามารถนำวันเดือนปีเวลาแล้วก็จังหวัดของท่านผูกตามเว็บไซต์ได้นะคะ หรืออยากเช็คดวงชะตากันส่วนตัวก็แอดมาหาเราได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือดาวจันทร์ค่ะ แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจรแค่สองวันครึ่งในแต่ละราศีแล้วถึงจะมีการหมุนวนไป เราจึงใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสแทนกับดาวจันทร์นะคะสำหรับดาวพฤหัสที่มากุมอยู่ในภพเรือนสุภะนั้นบ่งบอกถึงตัวตนของท่านในช่วงระยะตั้งแต่วันที่ดาวพฤหัสมีการย้ายมาตั้งแต่ช่วง แปด เมษายนช่วงต้นปีนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ยังได้อุดมเกณฑ์อีกด้วยค่ะ อยู่ในภพเรือนสุภะภพเรือนนี้เรียกว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จแล้วก็มักจะได้ผู้ใหญ่ที่คอยมาส่งเสริมสนับสนุน ดาวดวงใดเมื่อได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เรียกได้ว่าท่านจะทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่าย แล้วก็รอดพ้นจากสิ่งร้ายๆที่จะมาทำลายคุณสมบัติของความเป็นสุภเคราะห์ของดาวดวงนั้นค่ะ และแน่นอนว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกัน จะมาพร้อมกับเรื่องของปัญหาให้ต้องแก้ไขเสมอสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนสิ่งต่างๆ จึงจะเกิดความสำเร็จค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพระพุธที่มีการสถิตอยู่ในภพเรือนอริของท่านค่ะ พระพุธที่สถิตในภพเรือนนี้ได้ตำแหน่งประเกษตร คำว่าประเกษตรหมายถึงดาวค่อนข้างจะอ่อนกำลังนั่นเองค่ะและดาวพระพุธของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางบ้างค่ะอาจจะมีเรื่องของการทำอะไรเป็นทีมหรือว่าความไม่สม่ำเสมอของเรื่องปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาและเรียกได้ว่าอาจจะมีในเรื่องของการโดนอิจฉาการโดนพูดจาให้ร้ายบ้างนะคะหรือการสื่อสารอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวกับการพูดคุยการเจรจานั่นเองค่ะและในวันที่แปดธันวาคมจะมีดาวพระศุกร์มากุมร่วมด้วยและดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรดาวพระศุกร์ที่มากุมร่วมกับดาวพระพุธเรียกว่าได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นก็ยังมีจุดที่มีความสัมพันธ์ดีคือทำอะไรสำเร็จได้โดยง่ายค่ะและอยู่ในเรือนอริแบบนี้ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะอาจจะมีเรื่องของการแก้ไขอุปสรรคปัญหาบางอย่างหรืออาจจะเกิดปัญหาในบ้านเรือนเกิดขึ้นค่ะในช่วงระยะนี้ก็ระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วยกันด้วยนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเสียเงินเสียทองหรือว่าการจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของคนในบ้านของท่านนั่นเองค่ะแต่เชื่อว่าท่านจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ค่ะเพราะเจ้าเรือนเขาไปแฝงเกษตรอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จอุปสรรคปัญหาใดๆที่เข้ามาก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการแก้ไขอย่างดีค่ะและดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ที่โยกหลังกับดาวพฤหัสอยู่นะคะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปัญจมหาบุรุษโยกพระเสาร์โยกหลังอยู่แบบนี้ก็อาจจะได้รับการผลักดันเรื่องของความสำเร็จสำหรับท่านที่ทำอะไรแบบมี partner หุ้นส่วนหรือบางท่านก็อาจจะได้รับการผลักดันช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักนั่นเองค่ะบางท่านก็จะมีเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุนก่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวท่านด้วยเช่นกันค่ะดาวพระเสาร์ที่เล็งลัคนาก็เป็นจุดที่อาจจะมีความพินทุบาทบ้างนะคะเสาเล็งลัคก็เป็นเรื่องของความทุกข์บางอย่างลักษณะของดาวเสาร์เป็นลักษณะของการต้องใช้ความอดทนค่ะแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นเสาเดินหน้าอย่างเต็มกำลังและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีได้เกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยกยังไงท่านก็จะผ่านเรื่องราวต่างๆท่านเป็นบุคคลที่สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆได้ดีแล้วก็ใช้ในเรื่องของความอดทนได้ดีใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการได้ดีค่ะงานใดที่ทำกับ partner หุ้นส่วนหรือว่า ทำร่วมกับคู่รักคนรักของท่าน ท่านจะได้รับความสำเร็จอย่างดี ได้รับการส่งเสริมอย่างดีค่ะ ทั้งตัวท่านแล้วก็คู่รักหรือว่าหุ้นส่วนของท่านจะให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดทั้งเรื่องของการเดินทาง การสื่อสาร หรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำอะไรให้ก่อเกิดความมั่นคงค่ะ ท่านจะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วไปสู่เรื่องของความสำเร็จได้อย่างดี และเตรียมตัวไว้นะคะ ประมาณวันที่ สาม ธันวาคม ดาวพฤหัสจะเริ่มมีการหยุดถอยหลังแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวมีการโคจรวิปริต มีการพักองศาความหมายของโหราศาสตร์ก็คือการที่ดาวเดินถอยหลังนั่นเองค่ะ แต่หลังจากวันที่ สาม ไปจนถึงวันที่ สิบแปด ดาวจะเริ่มหยุดนิ่งแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และวันที่ สิบแปด ธันวาไปแล้วเรื่องความสำเร็จจะเกิดขึ้นอย่างดีกับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับท่านที่เจอปัญหาเรื่องราวต่างๆค่ะ ช่วงเดือนธันวาคมกลางเดือนท่านจะมีเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนให้ก่อเกิดความสำเร็จ ก่อเกิดโชคลาภ ก่อเกิดในเรื่องของบุญกุศลที่ได้เคยทำมาค่ะ แล้วจะนำพาท่านให้พบเจอกับเส้นทางในการทำงาน ให้ทุกอย่างสำเร็จได้แบบราบรื่นเลยทีเดียวละค่ะและเรามาดูตำแหน่งดาวพระราหูกันบ้างนะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ แล้วก็มากุมอยู่ในภพเรือนกัมมะภพเรือนแห่งการงานค่ะ และในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนลาภผลของท่าน จะยกมาสู่ภพเรือนการงานอีกครั้ง และจะอยู่ไปประมาณ สาม เดือนค่ะ อยู่ในภพเรือนการงานแบบนี้ และดาวราหูมากุมร่วมด้วยแบบนี้หมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์จะโยกย้ายการงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือว่ามีเกณฑ์เรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องการงานอีกครั้งหนึ่ง เราอ่านจากดาวมฤตยูที่มีการโคจรย้ายมาทับเรือนการงานของท่าน เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งค่ะ และเชื่อว่าราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่อนจะเกิดไปในทางที่ดีสำหรับท่านนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในดวงชะตาเดิมของท่านต้องไม่มีตำแหน่งดาวร้ายที่มาเบียนมาถึงกันหรือว่ามาเล็งกันแบบนี้นะคะ และดูตำแหน่งดาวพระเสาร์ที่ทำมุมถึงกันกับดาวราหูเรียกว่าจตุโกณถึงกัน ราหูอยู่ในเรือนการงาน พระเสาร์อยู่ในเรือนปัตตนิอาจจะมีคู่ค้าหรือว่ามีใครเข้ามาร่วมทำอะไรด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมการงานบางอย่างเกี่ยวกับการโยกย้ายของท่านและนำพาไปสู่การปรับตำแหน่ง การเลื่อนขั้น การปรับเงินเดือนให้สูงขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของโบนัสปลายปีนั่นเองค่ะและเรามาดูดาวเจ้าเรือนการงานประกอบกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานคือตำแหน่งดาวพระอังคาร ยังคงมีการโคจรวิปริตหรือว่าการพักองศาเดินถอยหลัง แต่ถอยหลังกลับมาในภพเรือนแห่งลาภผล ได้ตำแหน่งราชาโชคและประเกษตรค่ะ ในช่วงระยะนี้จะมีการทำงานร่วมกับทีมงาน หรือว่าการไปร่วมทำงานของคนอื่น การไปแก้ไขงานของคนอื่นค่ะ จะเกิดลาภผลเกิดสิ่งที่ดีๆแน่นอนตอกย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งว่าดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพลาภะภพเรือนแห่งลาภผล แล้วก็ยังถึงกันกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะ เพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์จะได้รับตำแหน่งได้รับการเลื่อนขั้น ได้รับบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ แต่ละท่านก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปสำหรับคำว่าผลประโยชน์นะคะ บางคนก็จะเป็นเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนก็จะเป็นเรื่องของการปรับเงินเดือนที่สูงขึ้นแบบนี้ จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าสิ่งเก่าๆหรือว่าโปรเจกต์เก่าที่ท่านได้รับมอบหมายก่อเกิดโชคลาภ การทำงานเป็นทีมอยู่ในจุดที่ดีอยู่ในจุดที่ให้คุณต่อดวงชะตาของท่านค่ะ แต่เรามาดูตำแหน่งดาวพระอาทิตย์ที่เล็งกันนะคะ อังคารกับอาทิตย์เขาไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่นักนะคะ อาทิตย์เป็นเรื่องของกระดุมพระอยู่ในภพเรือนปุตตะก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการลงทุนเพิ่มนะคะสำหรับคนที่เป็นคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนักลงทุนต่างๆนะคะ เพราะว่าภพเรือนนี้เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยเช่นกัน อังคารอาจจะได้ตำแหน่งราชาโชค แต่เล็งกับดาวอาทิตย์แบบนี้ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงิน การลงทุนเพิ่มต่างๆก็อาจจะเกิดผลเสียเกิดขึ้นได้ และยังรวมถึงมฤตยูที่มีการยกออกไปค่ะ ด้วยแรงที่มีการเคลื่อนย้ายออกไปอาจจะส่งผลให้ท่านที่มีการลงทุนอะไรเพิ่ม หรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะมีเรื่องของความพลิกผันไม่เป็นไปดั่งที่ท่านคิดก็ได้นะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามกันค่ะ ดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปุตตะทำตำแหน่งเกษตรสลับเรือนกันจนถึงวันที่แปด เพราะดาวพระศุกร์จะอยู่ในภพเรือนปุตตะจนถึงวันที่แปดแบบนี้ เมื่อประเกษตรเล็งกันดาวจะแปลเป็นดาวเกษตรทั้งสองดวงนะคะ เพราะฉะนั้นความมั่นคงยังคงเกิดค่ะ ท่านจะมีในเรื่องของการลงทุนและการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซึ่งคนที่จะนำพาเรื่องของความโชคดีมาให้กับท่านคือคนที่มักจะเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือว่าบุตรหลานบริวารของท่านนั่นเองค่ะ แต่จากที่มองภาพรวมนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งธันวาจนถึงวันที่แปดธันวาคมก็ยังอยู่ใน จุดที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ยังคงทำตำแหน่งสลับเรือนแบบนี้เชื่อว่าค่อนไปทางที่จะดีในเรื่องของการลงทุนค่ะ แต่หลังจากวันที่แปดไปแล้วดาวพระศุกร์จะมีการยกออกไป แต่อังคารจะมีการเล็งกับอาทิตย์ก็อาจจะต้องระวังในช่วงวันที่แปดจนถึงวันที่สิบห้านะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงครึ่งเดือนหลังเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการทำมุมกันอย่างไรแล้วก็ส่งผลอย่างไรต่อท่านอีกบ้างค่ะแล้วก็ดาวพระศุกร์ที่กุมอยู่ในภพเรือนปุตตะของท่านเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องของลาภผลมาอยู่รวมกับดาวอาทิตย์ก็ยังคงได้เกณฑ์ดีนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นดาวคู่สมพลทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนเสมอค่ะ มาอยู่ในภพเรือนปุตตะแล้วก็ทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาแบบนี้ ท่านอาจจะมีเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ หรือว่าการร่วมกันเดินทางกับบริวารเพื่อไปเรียนรู้สิ่งใหม่ เพื่อลงทุนขยับขยายในเรื่องของกิจการ หรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการไปเรียนรู้ระบบงาน บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการได้ร่วมทำโปรเจกต์ต่างๆ แล้วได้รับการสนับสนุนจากบริวารเป็นอย่างดีค่ะและเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์มีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังผ่านการพักองศามาแล้ว จะรู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นในช่วงระยะนี้ค่ะ คู่ครองคนรักจะมีเรื่องของการพูดคุยกัน หรือว่าจับมือกันเดินทางไปทำบุญ หรืออาจจะมีเรื่องของการไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรที่ตัวท่านทั้งสองคนพึงพอใจแบบนี้นะคะ เนื่องจากดูจากตำแหน่งดาวพระพฤหัสที่โยกหน้าแล้วก็ถึงกับดาวพระเสาร์ค่ะ ถือว่าเป็นจุดที่ดีที่ก่อเกิดเรื่องของความสุขสำหรับตัวท่านค่ะ ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนหน้านี้ก็อาจจะผ่านเรื่องของการปรับเปลี่ยน การทำอะไรที่ให้เกิดความเข้าใจกัน การพูดคุย การปรับทัศนคติมาแล้ว ช่วงหลังจากนี้ไปเสาร์ให้คุณกำลังอย่างเต็มที่ค่ะ เชื่อว่าคู่ครองคนรักของท่านจะเป็นคนที่สามารถทำให้ท่านนั้นรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดได้เลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่มีตำแหน่งดาวอังคาร ดาวจันทร์ แล้วก็ดาวพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งกุมในภพเรือนปัตตนิของท่าน หรือว่าเล็งกันอยู่ทับตนุลักษ์แบบนี้นะคะ ก็อาจจะก่อเกิดเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องความรักอาจจะทำให้มีปัญหาเข้ามาได้นะคะ ก็อยู่ตามความหมายเจ้าเรือนว่าจะมีความหมายเป็นอย่างไรค่ะ และท่านต้องผูกลัคนาก่อนท่านถึงจะทราบนะคะ ว่ามีตำแหน่งดาวที่มาให้โทษต่อภพเรือนนี้หรือไม่ค่ะ เรามาดูเรื่องของดาวพระศุกร์ประกอบกันค่ะ ประกอบในเรื่องของหัวใจเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องความสุขเรื่องเงินทองค่ะ ดาวพระศุกร์ยังคงได้ตำแหน่งเกษตรสลับเรือนไปจนถึงวันที่แปด แล้วก็อยู่ในภพเรือนปุตตะค่ะ มีเกณฑ์ได้พบเจอเด็กนะคะ หรือว่าใครที่อายุน้อยกว่า มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักใหม่ๆ ความรักสดใส หลงรักกันหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเห็นกันแล้วก็ถูกตาต้องใจแบบเจอหน้าแล้วชอบเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าศุกร์กับอาทิตย์กุมร่วมกันได้ตำแหน่งดาวคู่สมพลศุกร์และเกต เกตกระตุ้นในเรื่องของความรักค่ะ อยู่เรือนไหนก็กระตุ้นเรือนนั้นจะมีความรักสดใสเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะและหลังจากวันที่ แปด ธันวาคม ดาวแห่งความรักจะยกมาสู่ภพเรือนอริ แล้วก็กุมร่วมกับดาวพระพุธ แต่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักร ความรักก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับคำพูดก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอเรื่องของความรักนะคะ แต่อาจจะมาพร้อมกับปัญหาแบบนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเริ่มมองเห็นข้อเสียซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ แต่เชื่อว่าก็ยังคงอยู่ในจุดที่ดีนะคะ เพราะว่าพระพุธและพระศุกร์ได้ตำแหน่งดาวคู่ธาตุน้ำ ปัญหาก็จะสามารถแก้ไขไปได้โดยง่ายค่ะ ทำอะไรก็คิดเป็นกระบวนการขั้นตอน หรืออาจจะมีเรื่องของความหึงหวงก็ได้นะคะ ในช่วงระยะนี้เพราะว่าศุกร์และพุธอยู่ร่วมกันก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความใคร่ที่อาจจะมากเกินไปนำพาไปสู่ความหึงหวงได้นั่นเองค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนธันวาคมไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ถ้ามีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ถูกใจใครนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ อะไรที่เราบอกได้เราก็พยายามหาข้อมูลที่ดีที่จะคอยบอกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและอย่าลืมดูตำแหน่งทักษาจรร่วมด้วยนะคะ หากดาวดวงใดได้จรมาเป็นกาลี คุณสมบัติของดาวดวงนั้นก็จะมีความเสื่อมลงไปค่ะ และดวงชะตาที่ได้มีการผูกลัคนาเรียกว่าเป็นดาวกรรมเก่าดาวบุพกรรม ที่ติดตัวเจ้าชะตามาแล้วตั้งแต่กำเนิด แต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จะมีผลกับดวงชะตาของท่านค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงดาวที่มาโคจรและกระทบต่อทุกราศีก็มีผลกับตัวท่านประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจึงพยายามที่จะบอกท่านว่าอย่าได้ไปทำอะไรที่เป็นเรื่องราวที่ผิด หรือเป็นการต่อกรรม หรือเป็นการทำอะไรที่เรียกว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องของความเสื่อมลงไปค่ะ ในช่วงที่ดวงตกหรือว่าในช่วงที่ดวงดาวมาให้โทษ หากท่านใดได้ทำดีมาในอดีตในชาติปัจจุบันนะคะความดีและสิ่งดีๆเหล่านั้นจะมาคอยหนุนนำให้ดวงชะตาท่านเกิดในเรื่องราวดีๆ แต่หากกรรมเก่าเดิมตั้งรับแล้วมีเรื่องของสิ่งที่ต้องใช้หนี้คืนเขา ก็อาจจะมีเรื่องที่อาจจะทำให้ความสำเร็จช้าลงหรือมาขัดโชคขัดลาภ ถ้าหากเป็นเรื่องของวิบากกรรมเก่า ขอให้ท่านยอมรับแล้วรู้สึกกับตัวเองว่าสิ่งใดที่เราทำอะไรไม่ดีกับใครมา ขอให้ใช้กันแค่ชาตินี้แล้วก็จบกันไปนะคะ เชื่อได้ว่าท่านที่เชื่อในเรื่องของดวงดาว เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ท่านจะเข้าใจแนวทางปฏิบัติได้ดีว่าสิ่งใดที่มีผลสะท้อนกลับมายังไง แสดงว่าอดีตมันก็เคยเกิดขึ้นเช่นนั้นเหมือนกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ เลยนะคะ การทำ YouTube ช่องแม่มดพยากรณ์ถือว่าประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน อยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ